อันนี้เรามาถึง รีสอร์ทแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น ที่เราพักนะคะ เขาจะตั้งอยู่ใน ริมภูเขา เราพักห้อง เท่าไหร่ 037 นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน เข้ามาในห้องนะคะ ก็จะเป็นห้อง ลักษณะแบบนี้นะคะ เราสามารถมองออกไปเห็นวิว ทะเลข้างนอกได้นะคะ ในห้องก็จะมีทีวีนะคะ แล้วก็มีแอร์ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโต๊ะ เครื่องแป้งแต่งตัวนะคะ ของรีสอร์ทเขาก็จะมี กาแฟให้นะคะ แล้วก็จะมีเมนู อันนี้คือ ราคาอาหารแล้วก็ราคาน้ำแล้วก็ ของกินในตู้เย็นที่เขามาเอาไว้ให้นะคะ ดูในตู้เย็นกัน ในตู้เย็นก็จะมี น้ำ4 ขวดนะคะ อันนี้คือถ้าเราจะดื่มเราก็ต้องจ่ายตังค์นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่ม ขนมนะคะ ส่วนไอเบียร์กับอันนี้เราซื้อมาใส่เองนะคะ เพราะว่าที่นี่เขา ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ถ้าในร้านอาหารน่ะซื้อได้ แต่ว่าในห้องอ่ะไม่มีนะคะ ตู้เย็นก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมี ห้อง ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีตู้เซฟให้ ก็จะมีกระเป๋า มีเสื่อ แล้วก็มีร่มให้นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำกว้างมากนะคะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีครีมอาบน้ำแล้วก็แชมพูนะคะ ครีมนวดผม ก็จะมีอ่างน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้เขาก็จะมีไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็สบู่ แล้วก็หมวกคลุมผมนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่าง เราสามารถมองออกไปเห็นทะเลนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูระเบียงข้างนอกกันค่ะ ออกมาข้างนอกก็จะมองเห็นวิวทะเลนะคะ